เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ รออยู่กับ ผมนะฮะ ผมก็มาถ่ายตอนดึกเอ้ยเดี๋ยวใครวะไม่ต้อนรับไป นั่นแหละ ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับ บอกแล้วไม่ต้องรับอ่ะ เฮ้ยทำอะไรวะ แม่งของไม่มีอะไรเทพๆเลยนะ เอาละครับ แม่งตอนนี้เหมือนใครจะเป็นไม่รู้ เอ้า เฮ้ยไปแทนยา กูตาย ฟอกเลย ไก่คงไม่ว่ามั้ง <laughs> บอกแล้วไอ้เหี้ย เด้อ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  เดี๋ยวแป๊บ โอ้ตอนนี้นะครับแม่งเล่นอะไรไม่รู้นะตอนดึกๆนะฮะ แหมเหมือนจะบ้านะฮะ เหมือนบ้าชนิดหนึ่งอะไรไม่รู้นะฮะ บ้าๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แหมกับบั๊กนะฮะ บั๊กคงไม่ได้หรอกครับ มาแล้วครับตอนนี้นะฮะ เสียงมันมาแล้วนะฮะ ตอนนี้มันมาแล้วก็ควรโอ้โหควรไม่โดนโอ้ยเพื่อนรอดแม่งได้ยังไงไม่รู้โอ้โห นั่นแหละตอนนี้กำลังควรมาโอ้โหตอนนี้กำลังขาข้างขึ้นอยู่โอ้โหวิ่งออกไป วิ่งไปชนกำแพง แหมจริงๆเลย นี่นะครับกระสุน300นัดไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อยู่ไหนวะใครใช้วะเมื่อกี้ครับ น่ะ อ๋อโปรวิ่งนะ พันเจมครับก็เห็นโปรวิ่งไหมครับน่ะเห็นว่าโปรวิ่งนะ ตอนดึกๆนะครับเนี่ยก็จะโปรวิ่งเลยนะครับผมอ่ะ เป็นคนโหลดโปรวิ่งนะ ก็เลยไม่รู้ไงอ่ะ โอ้วิ่งไวมากโอ้โหแม่งโปร ชัดเจนเลยเนี่ยโปรเนี่ยเฮ้ยเล่นโปรทำไมเนี่ย มันเล่นโปรทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โปรโอ้โหเล่นโปรอีกแล้ว โอ้โหเล่นโปรนะ ผมไม่ยอมฮะผมถ่ายแล้วเนี่ย ผมไม่ยอมนะ ก็ผม ถ่ายอยู่ นะครับ เนี่ยน่ะโอ้โหแม่งโปรวิ่งอ่ะเฮ้ยมันเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยจะได้เล่นไหมเนี่ย อ้าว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  อ้าวโปรวิ่งอ้าวมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเล่นสนุกเหรอ ตาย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 เล่นบาซูก้าทำไมวะโอ้ทิ้งปืนแม่งโอ้โหวิ่งเร็วมากโอ้แม่งจะสู้ โอ้โปรวิ่งแม่ง โอ้ไม่ใส่ skill มันวะ โอ้ไอ้โง่ โอ้ไอ้โง่เอ้ย โอ้ไอ้เลวชิบเป่ง อะไร สไลด์เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้เป็นจริงๆไม่ได้เป็น จริงๆไม่ได้เอ้าข้างล่างเป็นว่ะ เฮ้ยช่วยเพื่อนทานช่วยเพื่อนทานเว้ย อ๋อตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่มีใครรู้นะ เฮ้ยบอกเพื่อนเพื่อนมานี่ดิมานี่มานี่ดิ มานี่ไปไหนวะ รีบ เหลือคนเดียว อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวทำไมวะโอ้โหแม่งโปรวิ่งมาอีกแล้ว เล่นไม่ยอมเลยว่ะ อยู่คนเดียว โอ้โหใครวะเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอาถอยพี่เอ้าจะบังหาอะไรวะ เอ้าเฮีย เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ ยิงไม่โดน เอ้า เฮ้ยโปเหรอ โปจริงดิ เฮ้ยโปเหรอวะยิงไม่เข้า อะไรวะ เกิดมาเล่นโปเลยสองคนเนี้ย โปยิงไม่เข้ากับโปวิ่งโอ้โห มันด่าอะไรวะชัดๆเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงวิ่งกับผักไปเมื่อกี้นะเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมัมมี่ โอเคครับแล้วก็ผมอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้กลัวใครกลัวมันนะไม่ใครอยู่แล้วนะไม่ใครสนใจแล้วนะ อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้เมงเลย อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง ผมเป็นเนียนแป๊บเนียนแป๊บ อย่ายิงครับอย่ายิงครับมีเพื่อนมีเพื่อนบวกอะไรวะ บวกมันดิ บวกมันบวกมัน มีเพื่อนบวกสิครับอะไร โอ้ โอ้มีเพื่อนครับมีเพื่อนครับมีเพื่อนครับเพื่อนครับมีเพื่อนครับ อ๋อตอนนี้มีเพื่อนบวกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิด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 คนละ ที่แล้วครับเอ้า อะไรอ่ะ โปยิงไม่เข้าเลยนะ ไหนวะโปยิงไม่เข้านะ เป็นไรไม่รู้นะครับ ก็ แบบนั้นแหละครับ เดี๋ยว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  ผมใส่วิ่งมาเดี๋ยวผมใส่วิ่งมา เมื่อกี้ผมใส่วิ่งนะโอ้โหเมื่อกี้ นี้แม่งแทบจะแย่ มารอบสุดท้ายนี้นะ มา ใครจะเป็นใครจะตาย ก็รอดเรื่องของคุณ ทำไมมันขวนเร็วจังวะ ทำไมขวนเร็วจังวะ โอ้ยเวรแล้วเวรแล้วไงไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่เราแล้ว มัมมี่ ว้ามัมมี่อ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยฟันเหรอไฟเหรอ ไฟเหรอฮะลูกผู้ชายไหมเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยนั่งควร โอ้โปวิ่งครับโอ้โปวิ่งแม่งใส่วิ่งไงไม่รู้นะ ไอสองคนนี้โปครับขอจะแจ้ง GM แบนเลยนะ ปล่อยให้คนชนะไปเลยนะ แม่งโป ไอโป เฮ้ยสองคนนี้โปรนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ เกม ผมเลยจะให้ดูนะครับ เอา สาวใช้นะครับ นี่นะครับ ID ก็3283300นะครับผมก็นี่ นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ID ก็6841273นั่นเองครับ ก็มันโปรครับสองคนนี้โปรเลยนะครับ เปิดมาก็เจอโปรนะครับผม เล่นอะไรไม่รู้ครับโปรแม่ง เร็ว ไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวขอลบพื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ ขอฆ่าตัวตายแป๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ โห โดนข่วนแล้ว ขอให้คุณชนะเถอะครับ พื้นที่ยังไงเราก็ไม่พอดี มันรักเราไงไม่พอดี ตาย บอกแล้วนะ บอกแล้วคนแม่งเอ้ยมันเล่นอะไรไม่รู้ โอ้วิ่งโปวิ่งสามคนอีกเลยเหรอ เย็ดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีมาก ทำดีมากเพื่อน มีคนเล่นโปนะโปแม่งไม่รู้จะใช้อะไรแหละ นะครับ โหโปสามคนเลยนะ ทำไมมึงเล่นอย่างนั้นวะ โอ้โหเอาโปเอาโปอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย เอา โอ้โหใส่วิ่ง อ๋อบั๊กหรือโปแบนนะ เป็นไรวะ โปวิ่ง เฮ้ยคนชนะทีเหอะ ฮะ โอ้วิ่งเร็วอีกแล้วว่ะโอ้ เฮ้ยมันโปรมองนี่หว่า เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะ ชื่อ M Love นั่นครับ แม่งเอ้ยไม่เดินวะ แถมจังไรอีกต่างหาก แถมจังไรอีกต่างหาก ผัดไทยซาลาเปาไส้ถั่ว ดูดีๆเอากระเจียว โอ้โหเห็นปลาโล เฮีย อยู่ดีๆเอากระเจียวแย่พัดลม อยู่กันล่วงหาย ตายเสียกรรมเวร เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรอะไร อะไรวะมันมาแล้วเหรอ บอกไม่ใช่มานะเว้ย เอาดีๆนะ โอเคครับโปรออกไปแล้วนะครับสาวใช้นั่นเอง โปรเหลืออีกประมาณ 1 2เหลือ2คนเองครับโปร นะครับ ผมจะเล่นให้ชนะนะครับ ก็ไม่ต้องรอเสียเวลาคลิปอะไรมัน ยาวๆนั่นเองนะครับ ก็มา โอเคครับเดี๋ยว เสียง effect sound เองไม่ต้องกลัวเลยนะ อ้าวโปรตาไปแล้ว1คนโปรเหลือ1คนนะ เฮ้ยเหี้ย อะไรวะ บ้างเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้โหเอ้ย โอ้ลิเชต แม่งเป็ด ไป ไหนไปไหน ครับโอ้ขวนไม่ได้เลยนะ โอ้ ไม่เป็นผลนะเว้ย หวัดดีจ้า เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมึงไม่มี skill วิ่งไวดีใจเย็น เดี๋ยวมึงได้คิวแน่ ผมพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ย พี่ชอบไม่เด็กกินตับ โอ้ตายแย่ เฮ้ย เกิดตรงนี้เออรู้แล้ว นี่ไหนวะ นี่อ่ะ ใครอยู่ข้างบนวะ โอ้บนป้าย โอ้คนเล่นโปรเยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะเข้าใจทำไมนะ คนเล่นโปรเยอะมากนะครับ เฮ้ยอีโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย หลบได้นะโอ้ คลิปนี้ขอจบลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย คลิปนี้แค่นี้ล่ะโปรเยอะคลิป